สวัสดีนะครับ วันนี้เราพามาดูสวนยางครับสวนยางผมเองนะครับ ของเสนาะดีการเกษตร หรือเสนาะ การยางนะครับ เรามาดูต้นนี้กันครับ ที่ใช้ดีเลยพาราอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูต้นนี้กัน ครับ งูนะครับ อันนี้ก็ยังไหลอยู่นะกรีดอยู่มาสัก สามถึงสี่มีดนะครับ ก็มีดละเกือบสองลิตรเนี่ย ครับ แล้วก็ลำต้นหลังจากที่ ใช้ดีเลยพาราไปนะครับ ตัวลำต้นเขาก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ พวกเปลือกอะไรเงี้ยที่เรากรีดเนี่ยหน้ายางก็จะเรียบเนียนมากนะครับ การขึ้นของเปลือกก็ อยู่ในสภาพที่ดีมากเลยครับเนี่ย ครับพอดีเลยพาราแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ เราก็ใช้น้ำกรด ตัว นี้นะครับ น้ำกรดของ ดีไทเกอร์นะครับ ไปด้วยนะครับทำให้ก้อนยาง ทำให้ก้อนยางนะครับ <laughs> ไม่มีการเสียรูปนะครับ แล้วก็ ดูก้อนยางนะครับ ก้อนนี้ ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ใหญ่ ๆ นะครับเนี่ย ครับก้อนนี้ก็ใช้น้ำกรดของดีไทเกอร์นะครับ น้ำอะไรก็ไม่ออกแล้วก็คงรูปดีมากครับเนี่ย น้ำหนักนี้ถือว่าเยอะเลยครับเนี่ย น้ำไม่ออกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ น้ำกรดของเราปลอดภัยนะครับ ได้รับ มาตรฐานการตรวจจากทั้งสวทชนะครับ ว่าปลอดภัยและสารก่อเกิดมะเร็งนะครับ สินค้าของสวัสดีการเกษตรผ่านมาตรฐานทุกตัวนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ